วันนี้เดี๋ยวมารีวิวเครื่องเจียวาล์วนะครับ อ่าวันนี้เป็นเครื่องเจียวาล์ว นี่ผมซื้อมาใหม่ เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนว่าระบบการทำงานแต่ละตัวมันทำงานยังไง แล้วก็มีตัวไหนใช้งานยังไงอะไรยังไง เริ่มต้นจากไอ้นี่ก่อนเลยครับสวิตช์ก่อน อันนี้จะเป็นอ่า สวิตช์หมุนตัวนี้นะครับ หมุนมอเตอร์ตัวนี้ หมุนมอเตอร์ตัวเอาไว้เจียวาล์วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในสวิตช์หมุนมอเตอร์หินเจียนะครับตัวนี้ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไอ สวิตช์ปั๊มน้ำนะครับ นี่อันนี้คือปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ เป็นสวิตช์ปั๊มน้ำ นะ เครื่องตัวนี้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไฟบ้านเรา อ่า แล้วก็ อีกตัวนี้ก็จะเป็นในสวิตช์ ควบคุมตัวนี้นะครับ ควบคุมการจับจับวาล์วนะครับ จับแกนวาล์วตัวนี้ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ดึงระยะ ดึงตัววาล์วเข้ามาหาหินนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นคันโยก เลื่อนให้หิน เจียใบวาล์วเข้าออกนะครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นในตัวตั้งระยะนะครับ ตัวตั้งระยะการวิ่งของของหินตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นตัวตั้งระยะ อ่า อันนี้ก็จะมีพอเลื่อนมาปุ๊บ พอมาถึงสวิตช์นี้เปิดปุ๊บ เครื่องก็จะหมุน นี่ก็จะเป็นสวิตช์ตัดมัน สวิตช์ปิดเปิดมัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใน ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เอาไว้เอาไว้เจีย เวลาเราเจียใบวาล์วเสร็จใช่ไหมครับ ท้ายวาล์วมันจะยาวขึ้น แล้วก็เอามาตัดเจียแบบนี้ได้ครับ นี่ นี่ครับ แล้วตัวนี้ก็จะหมุนเข้าไป หมุน หมุนตัวนี้เข้าไป แกนวาล์วก็จะชิดเข้าไปแล้วก็เจียได้ อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ นี่เจียแบบนี้ อ่า พอเสร็จตรงนี้ละ พอเราเจียเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เราก็เอามาใส่แบบนี้ เพื่อจะทำองศา สี่สิบห้า ตรงนี้นะครับ นี่หมุนแบบนี้ นี่ครับ นี่แล้วก็จะหมุนองศาแบบนี้ อ่า นี่ นี่คือจบละ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการเริ่ม เริ่มการเจียวาล์วนะครับ